มนุษย์ไม่ได้มีหน้าที่ขอเราไม่ได้มีหน้าที่ขอเทพเทวดาไม่ได้มีหน้าที่มานั่งมาช่วยเรามันเรื่องของเขา
อืม
เขาจะมีจริงหรือไม่มีจริงเรื่องของเขาแต่เราไม่ได้มีหน้าที่ขอเราเป็นมนุษย์เรามีหน้าที่เพียรพยายามให้ได้มากที่สุดนี่คือหน้าที่ของมนุษย์
อืม หมอบีกำลังจะบอกว่าที่จุดธูปกราบไหว้ตามสี่แยกต่างๆเนี่ย
อืม
มันก็เป็นแค่การปฏิบัติในสิ่งที่เขาชอบพอใจ
มันเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่ง
อืม
ซึ่งมันก็เป็นเปลือกนะครับซึ่งก็มีไว้มันก็ไม่ได้แปลกอะไรสำหรับคนที่เขาอาจจะยังไม่ได้ดึงเข้ามาเลยนี่ถ้าเราต้องการแก่นจริงๆอ่ะเราก็ต้องเข้าใจทีละอย่างไงพอเราเข้าใจแล้วเราก็จะอ๋อเก็ตธูปสามดอกคืออะไรเทียนสองเล่มคืออะไรคนที่เราไหว้คืออะไรพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าอ่ะที่หน้าตาอย่างนั้นอ่ะคนอะไรมีแหลมๆบนหัวเงี้ยเชื่อเหรอครับอืมทำไมต้องหัวหยิกเนี่ยเราก็ไม่รู้เป็นไปได้ไหมที่มือนิ้วเท้าจะเท่ากัน
อืม อืม อืม
เออคือเราไม่รู้อ่ะเราก็แค่แบบขอขอคิดดูนะเราไปไหว้พระพุทธเจ้าครับแล้วเราไปขอพรท่านว่าเออขอให้ท่านเออส่งผลให้เรารวยร้อยล้านพันล้านย้อนกลับไปดูนะครับพระพุทธเจ้ายังขอเขากินเลย นั่นไปขอพระพุทธเจ้าให้พระพุทธเจ้าเสกให้เรารวยก็ท่านก็บอกอยู่ว่าท่านจบแล้วไม่อยู่ไม่ยุ่งเกี่ยววัฏสงสารท่านก็ไปแล้ว
อืม
ท่านแค่เอาแผนที่ให้เฉยๆ
อืม
เอาไปทำทำตามแล้วมันพ้นทุกข์นะท่านก็เอาแผนที่ไปตัวท่านไปแล้วไม่ขออะไรท่านนะไม่ต้องขอเห็นท่านเป็นไอดอลโอเคเห็นท่านเป็นแบบอย่าง
ครับ อืม อืม
เฮ้ยอย่างเงี้ยโอเคเราก็เรียนรู้สิแค่นั้นเลยตอน มนุษย์ไม่ได้มีหน้าที่ขอเราไม่ได้มีหน้าที่ขอเทพเทวดาไม่ได้มีหน้าที่มานั่งมาช่วยเรามันเรื่องของเขา
อืม
เขาจะมีจริงหรือไม่มีจริงเรื่องของเขาแต่เราไม่ได้มีหน้าที่ขอเราเป็นมนุษย์เรามีหน้าที่เพียรพยายามให้ได้มากที่สุดนี่คือหน้าที่ของมนุษย์
อืม หมอบีกำลังจะบอกว่าที่จุดธูปกราบไหว้ตามสี่แยกต่างๆเนี่ยมันก็เป็นแค่การปฏิบัติในสิ่งที่เขาชอบพอใจ
อืม มันเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่ง
อืม
ซึ่งมันก็เป็นเปลือกนะครับซึ่งก็มีไว้มันก็ไม่ได้แปลกอะไรสำหรับคนที่เขาอาจจะยังไม่ได้ดึงเข้ามาเลยนี่ถ้าเราต้องการแก่นจริงๆอ่ะเราก็ต้องเข้าใจทีละอย่างไงพอเราเข้าใจแล้วเราก็จะอ๋อเก็ตธูปสามดอกคืออะไรเทียนสองเล่มคืออะไรคนที่เราไหว้คืออะไรพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าอ่ะที่หน้าตาอย่างนั้นอ่ะคนอะไรมีแหลมๆบนหัวเงี้ยเชื่อเหรอครับอืมทำไมต้องหัวหยิกเนี่ยเราก็ไม่รู้เป็นไปได้ไหมที่มือนิ้วเท้าจะเท่ากัน
อืม อืม อืม
เออคือเราไม่รู้อ่ะเราก็แค่แบบขอขอคิดดู